สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสสิริครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำกันครับหลังจากที่ช่วงท้ายสัปดาห์ที่แล้วนะครับราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาทำ high ใหม่นะครับช่วงบริเวณ สองพัน กับเก้าเหรียญนะครับซึ่งตรงนี้ก่อนหน้านะครับราคามีการปรับย่อลงไปแต่ไม่หลุดต่ำกว่าโซน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญนะครับตรงนี้ก็มีแรงซื้อกลับดันราคากลับขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ
ให้ทองเป็นของขวัญวันแต่งงาน ต้องให้ทองออสสิริส ตัวแทนความรักความปรารถ นาดี
Tell never come down.
ทองแท้ เก้าสิบหก จุดห้าเปอร์เซ็นต์
My head in my hands now.
น้ำหนัก ศูนย์จุด สามกรัมถึง
Play it back, I still can't seem to figure out when the rain came.
สองบาท เริ่มต้น หนึ่งพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับปรับเปลี่ยนถึงสามครั้งด้วยกันนะครับในครั้งล่าสุดฝั่งขายอยู่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ ซื้ออยู่ สามหมื่นสี่พัน กับห้าสิบนะครับส่วนราคาของทางออสสิริสฝั่งขายอยู่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซื้ออยู่ สามหมื่นสี่พัน กับสิบเก้า บาทนะครับตัว spot อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญครับมาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ยังไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับก็จะไปเริ่มมีการประกาศในช่วงวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด นะครับช่วงเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ช่วงเวลาสามทุ่มนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอติดตามดูในช่วงวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับมากันที่ค่าเงินดอลลาร์ครับตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยหกเหรียญจุดหกเจ็ด นะครับตอนนี้ก็เริ่มขยับแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับซึ่งโดยภาพรวมสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์ก็ยังคงถือว่ายังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ sideway ออกด้านข้างนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเขาเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเดิมนะครับ มีการปรับตัวลงมา เคลื่อนไหวเนี่ยครับ ก็คือ sideway ออกด้านข้างนะครับดังนั้นสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์มองว่าถ้ายังยืนโซนนี้ได้หรือดันขึ้นไปแล้วสามารถ break high นี้ได้ครับก็ยังมีโอกาสที่จะแข็งค่าขยับขึ้นไปต่อนะครับหรือว่าถ้าขึ้นไปได้แล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะ break high ก่อนหน้านี้ครับ high เนี้ยครับ ถ้าฟอร์มตัวแล้วเบรกขึ้นไปได้ตรงนี้ก็เป็นไปได้ครับที่ค่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าต่อครับแต่ถ้าขึ้นไปแล้วหรือโซนเนี้ย ยังไม่ผ่านนะครับก็อาจจะสลับมา test ในส่วนของโซนแนวรับอีกเหมือนเดิมครับสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์ครับ มาต่อกันที่ค่าเงินบาทนะครับตอนนี้อยู่ สามสิบหกจุดศูนย์สาม นะครับซึ่งโดยภาพรวมสำหรับตัวค่าเงินบาทเองนะครับก็ยังคงมีทิศทางที่จะมีโอกาสที่จะแข็งค่าได้อยู่นะครับหลังจากที่เราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ราคาหลุดจากโซนนี้ครับที่เขาพยายามฟอร์มตัวดันราคาขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปอ่อนค่าขึ้นไปตรงเนี้ยไม่ผ่าน สามสิบหกจุดหกศูนย์ ปรับตัวมาแล้วหลุดลงมาตรงนี้ครับแล้วก็พยายามดันพอดันขึ้นไปเนี่ยโซนเนี้ยก็ถือเป็นแนวต้านถูกไหมครับตรงโซนเนี้ยสามสิบหกประมาณสักสามสิบหกเกือบสี่สิบนะครับตรงนี้ไม่ผ่านก็โดนแรงขายกดปรับตัวมานะครับดังนั้นสำหรับภาพทิศทางสำหรับตัวค่าเงินบาทเนี่ยก็ยังคงมองว่ายังมีโอกาสที่จะปรับตัวแข็งค่าได้อยู่ถ้าเราดูใกล้เราก็จะเห็นได้ว่า high ที่มีการปรับตัวต่ำลงมานะครับ low ก็ปรับต่ำลงมาถ้าเราตีแค่โซนนี้ก็ได้ครับโซนอย่างเงี้ยก็ถ้าดูเข้านะครับก็บ่งบอกว่าถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่สามารถเบรก สามสิบหกจุดสองเจ็ด ไปตรงเนี้ยหรือยืนโซนนี้ไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะปรับแข็งค่าได้อยู่นะครับสำหรับตัวค่าเงินบาทครับ สำหรับ spot ราคาทองคำนะครับตอนนี้ก็ย่อลงมา test ในส่วนของแนวรับแรกระหว่างวันนะครับช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เหรียญแล้วนะครับหลังจากที่ช่วงท้ายสัปดาห์ที่แล้วนะครับราคาทองคำก็ถือว่ายังคงมีแรงซื้อดันราคาขึ้นมาต่อเนื่องนะครับสามารถขึ้นมาทำ high ใหม่ได้ช่วง สองพันกับเก้า เหรียญนะครับ สองพันกับเก้า เหรียญนะครับโซนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำครับก่อนหน้านี้จะสะสมแรงซื้อมาตลอดทางเลยเราก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการปรับย่อลงไปก็จริงแต่ก็จะทิ้งไส้ครับอ่าเราเห็นไหมครับตรงนี้โซนนี้ก็คือ มีแรงขายกดไปก่อนแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน อ่ามีแรงขายกดลงมายาวเลยแล้วก็มีแรงซื้อ ดันราคาขึ้นไปไม่หลุดนะครับจนกระทั่งรอบหลังๆเนี่ยก็คือไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญละจนล่าสุดเนี่ยเช่นเดียวกันก็ไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญสามารถสะสมแรงซื้อแล้วก็ดันราคาขึ้นไปได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงสามารถที่จะเบรกในส่วนของ high เดิม นะครับ อ่า high เดิมโซนนี้เลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญเป็นโซนก่อนหน้านี้ครับที่ราคาดันขึ้นมาแล้วไม่ผ่านแล้วก็ไปค่อยไปสะสมแรงซื้อจนสามารถเบรกขึ้นไปได้ตรงนี้ก็เลยทำให้มีแรงซื้อดันราคาเนี่ยขึ้นไปทำ high สองพันกับเก้า เหรียญนะครับแต่ขึ้นไปแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะไปมากกว่า สองพันสิบถึงยี่สิบ เหรียญตรงนี้ก็โดนแรงขายกดแรงขายทั้งกำไรนะครับกดมาก่อนแล้วก็ที่เราจะมาวิเคราะห์ครับว่าราคาเมื่อปรับตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วครับหรือว่าย่อลงมาก่อนนะตอนนี้ครับว่าราคาเนี่ยจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นก่อนได้หรือไม่นะครับเราก็ดูง่ายๆก่อนครับว่าโซนใกล้ๆเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า low เขายกขึ้นถูกไหมครับ ถ้าเราตี trend line คร่าวๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า low ยกขึ้น high ก็ปรับตัวสูงขึ้นถูกไหมครับก็บ่งบอกว่าตรงลักษณะอย่างเงี้ยครับเขาเคลื่อนไหวในลักษณะของเทรนขาขึ้นนะครับเมื่อมีการปรับตัวลงมาถ้ายังยืนโซนนี้ได้ก็ยังมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับหรือง่ายๆครับถ้าเราดูตรงโซนนี้ครับเราก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวกราฟเนี่ยเขาทิ้งไส้เนี่ยครับทิ้ง ตรงเนี้ยทิ้งไส้ทิ้งไส้เองก็ดีเนี่ยแต่เขาไม่หลุด low เลยจะเห็นจะเห็นได้ว่า low เนี่ยยกขึ้นไม่มีการเบรกลงมาไม่มีการ break low เดิมก่อนหน้านี้ครับไม่มีการเบรกก็บ่งบอกว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาอยู่แล้วก็รวมไปถึงว่าถ้าเราตีเป็นในส่วนของกรอบอะครับ อ่ะเราก็เห็นได้ว่าเขาสะสมแรงซื้อเบรกขึ้นไปสะสมแรงซื้อแล้วก็เบรกขึ้นไปดังนั้นก็มองว่าถ้าราคาเนี่ยมีการปรับย่อกลับลงมาครับแล้วยังไม่หลุดในส่วนของโซนแนวรับพวกนี้ครับก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้อยู่รวมไปถึงตรงนี้ครับอ่าให้เต็มที่เลยนะครับตรงนี้จุดที่เขาเบรกขึ้นมาไหมครับสะสมแรงซื้อแล้วเบรกขึ้นมาเนี่ยเบรกขึ้นไป แล้วลงมาตรงนี้ครับเขาทิ้งไส้ช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญไม่หลุดดังนั้นมองว่าถ้าตราบใดราคาเนี่ยมีการปรับย่อลงมาและไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญก็ลุ้นว่าที่ราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะดันราคาขึ้นไปได้ต่อครับดังนั้นสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบใกล้ๆเนี่ยรอบรอบระยะสั้นนะครับลงมาแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะครับช่วงแนวรับแรก สามหมื่นสี่พัน กับยี่สิบ ถัดมา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย เป็นจุดในการเข้าเข้าซื้อนะครับรวมไปถึงจุดเฉลี่ยไม้ด้วยหรือรวมไปถึงคนเล่นระยะกลางๆด้วยนะครับก็อาจจะรอโซนแถวนี้ผมให้แนวรับเต็มที่ครับอ่าถ้าเอาใกล้ๆตรงนี้ก่อนนะก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญก็ประมาณสักกรอบเนี้ย กรอบเนี้ยแถวๆเนี้ยครับกรอบนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญก็ราวๆสัก สามหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับมองว่าลงมาลุ้นว่าไม่หลุดแล้วสะสมแรงซื้อดันราคากลับขึ้นไปแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญตรงนี้ต้องพิจารณาในการตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับถ้าหลุดต่ำกว่านี้นะครับ รวมไปถึงคนเล่นระยะกลางๆเนี่ยอาจจะรอแถวนี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญรวมไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ผมให้ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หกสิบห้า เหรียญในการทยอยหรือสะสมในการเข้าซื้อนะครับสำหรับคนที่เล่นระยะกลางๆนะครับ อ่าแล้วในทางกลับกันถ้าราคาปรับตัวกลับขึ้นไปได้นะครับถ้าเอาโซนใกล้ๆก่อน ถ้าเอาโซนใกล้ๆก่อนแบบว่าถ้าราคาขยับขึ้นไปได้เนี่ยครับ แบ่งขายทยอยทำกำไรก่อนครับอาจโซนใกล้ๆก่อน สองพัน กับห้าเหรียญ อาจจะอยู่ ช่วงประมาณสัก สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้อาจจะแบ่งขายหรือขายไปก่อนก็ได้ยกเว้นว่าจะสามารถ break high เดิมแล้วสามารถขึ้นไปแตะ แนวต้านแรกนะครับที่มองไว้จริงๆแต่ช่วงเช้าเนี่ย สองพันสิบสาม เหรียญ สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ ถัดมา สองพันยี่สิบสี่ เหรียญ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับเป็นจุดแบ่งขายหรือทยอยขายทำกำไรนะครับเพราะว่าต้านถัดๆไปเนี่ยมันก็จะมีช่วง สองพัน กับสามสิบ เหรียญขึ้นไปแล้วครับว่าจะเบรกขึ้นไปได้หรือไม่นะครับดังนั้นนะครับก็สรุปนะครับก็น้ำหนักก็ยังให้ว่ามองมองว่าทิศทางเนี่ยถ้าหากมีการปรับย่อลงมาและยังยืนในส่วนของโซนแนวรับได้ที่ว่าได้นะครับตรงนี้ก็ยังมองให้น้ำหนักว่าราคาทองคำยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้ต่อครับ แล้วก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำในช่วงบ่ายนะครับตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ